สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่อง isoon Channel นะครับ วันนี้มาเป็นคลิปนะครับ ไม่ได้มาไลฟ์นะครับ เพราะว่าหลังจากเข้าสู่ช่วงตลาดมกราเนี่ย ผมก็ยังไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับการซื้อขายเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้มาทำคลิปมัดรวมเลยนะครับ นักเตะที่แมนยูไนเต็ดสนใจเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครมีโอกาสย้ายทีมมากน้อยขนาดไหน และใครเล่นเป็นยังไงบ้าง นะครับ จัดให้เต็มๆเลยมารวบยอดในคลิปเดียวเลย นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วย นะครับอ่ะเรามาที่คนแรกนะครับ นูโน่เมนเดสนะครับแบ็กซ้าย จอมบุกจากเปเชนะครับจริงๆเนี่ยเมนเดสเนี่ยมีข่าวกับแมนยูมาสักพักแล้วนะครับมีข่าวมา ตั้งแต่ ก่อนเข้าตลาดมกราอีกด้วยซ้ำนะครับ สาเหตุที่ เมนเดสเนี่ยมีข่าวกับแมนยูเพราะว่า หนึ่ง เขาเป็นแบ็กซ้ายนะครับเป็นวิงแบ็กซ้ายเนี่ยที่เป็นเด็กเก่ารูเบนอโมริมนะครับมีความเชื่อมโยงกันเอเย่นก็คนเดียวกัน นะครับแล้วก็ นูโน่เมนเดสเนี่ยก็อยู่ในสปอร์ติ้งของอโมริมชุดที่คว้าแชมป์ ลีกโปรตุเกสครั้งแรกด้วยนะครับก็คือฤดูกาลที่คุมทีมฤดูกาลเต็มเต็มฤดูกาลครั้งแรกของอโมริมเนี่ยก็ นูโน่เมนเดสก็คือวิงแบ็กซ้ายตัวจริงนะครับซึ่งก็เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของ ของสปอร์ติ้งที่อโมริมดึงขึ้นมานะครับก็มีความ เชื่อมโยงกันมีความผูกพันกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการเข้าแท็กติกกับอโมริมเนี่ยไม่มีไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะเขาเล่นด้วยกันมาอยู่แล้วใช่ไหม ส่วนตัวเนี่ยถ้าใครตามช่องผมมาตลอดก็จะรู้ว่านูโน่เมนเดสเป็นแบ็คที่ผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นแบ็ค จอมบุกนะครับเป็นสายบุก พอ โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมกับสปอร์ติ้งเนี่ยก็โดนเปเชซื้อไปนะครับไปถึงก็ไปเป็นตัวหลักเลยทันทีไปเป็นแบ็คตัวจริงเลยนะครับเพราะว่าเปเชเนี่ยตั้งแต่แบ็คซ้ายตัวหลักเขาอย่างควนเบอร์นาร์ดเนี่ยเจ็บ เอ ซี แอล ไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาใช้เลแวงคูซาว่าเขาใช้มิเชลบัคเกอร์มันก็ไม่ work นะครับจนกระทั่งเนี่ยได้เมนเดสมาก็ยึดตัวจริงเลย แล้วก็เล่นดีมากด้วยกับเปเชนะครับจุดเด่นของเมนเดสเนี่ย คือเป็นแบ็คที่ เล่นได้ทั้งหลังสี่หลังสามเล่นสามก็เล่นหลังสามก็คือสมัยอยู่อโมริม ใช่ไหมเล่นหลังสี่ก็คือตอนอยู่เปเชนะครับแล้วก็เป็นแบ็คเกมลุกนะครับโอ้โหสมัยอยู่เปเชเนี่ย combo กับเอ็มบัปเป้มันมากนะครับเป็นแบ็คที่มีความเร็วการกระชากลากเลื้อยเนี่ยโอ้โหสุดยอด นะครับไวมากเร็วมากจริงๆผมชอบโคตรชอบเลยนะนูโน่เมนเดสเนี่ย แล้วก็จังหวะเติมเกมลุกเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับเติมไปเปิดเติมไปยิงพวกนี้นะครับโดยเฉพาะการเติมไปยิงเนี่ยทำได้ดีมากนะครับครอสบอลอาจจะไม่ได้แม่นมากแต่ว่าด้วยความเร็วของเขามันก็เจาะทะลุทะลวงแนวรับฝั่งตรงข้ามได้ส่วนเกมรับก็ถือว่าพอโอเคนะครับไม่ได้ว่ามากแต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากตามสไตล์แบ็กเกมลุกอยู่แล้วใช่ไหม นะครับ แต่ว่านูโน่เมนเดสเนี่ยมีข้อเสียคือ หลังจากที่เป็นตัวหลักเปเชใช่ไหมครับเขาก็ไปเจ็บหนักนะครับเจ็บ hamstring นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็คือต้องพักไป สองร้อยแปดสิบเจ็ด วันนะครับไม่เท่านั้นไม่พอแม่งเจ็บอีกนะครับเจ็บกล้ามเนื้ออีกนะครับรวมๆเนี่ยฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย พักไปเป็นปีอ่ะนะครับพักไปเป็นปีเลยรวมๆทั้งหมดเนี่ยนะครับเออแล้วก็พอกลับมาก็ พอกลับมาก็ ไม่ได้เป็นตัวหลักแบบขนาดนั้นแล้วนะครับก็เป็นตัวที่เปเชเขาสลับลงมาใช้นะครับสลับลงมาใช้กับ ลูก้าแอกนองเดสนะครับสลับลงมาใช้กับลูคัสเบลาโดนะครับ ปัญหา อีกอย่างหนึ่งนะครับในการย้ายทีมของนูโน่เมนเดสเนี่ยคือ ค่าตัวเนี่ย ไม่ถูกแน่ๆนะครับไม่ถูกแน่ๆเพราะว่า เปเชซื้อนูโน่เมนเดสมาเนี่ย ก็สี่สิบห้าล้านยูโรแล้วนะครับสี่สิบห้าล้านยูโรแล้ว เพราะ ว่า เปเชเนี่ยยืมตัวเมนเดสนะครับมาตอนแรกเนี่ยค่าตัวเจ็ดล้านยูโรค่ายืมแล้วก็ปีต่อมาก็ใช้ option ซื้อขาดอีกสามสิบแปดล้านยูโรเท่ากับ สี่สิบห้าล้านยูโรใช่ไหม นะครับ บวกกับ ราคาประเมินใน Transfer Market ของนูโน่เมนเดสตอนนี้มันประมาณห้าสิบห้าล้านยูโรนะครับแปลว่ามันเป็นนักเตะที่มีมูลค่าอยู่นะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้กับเปเชเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ยังอยู่ในแผนการทำทีม นะครับลงเล่นไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดนะครับในลีกลงเล่นไปเก้านัด ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งนะครับส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยลงเล่นทุกนัดเลยนะครับก็คือหกนัดเนี่ยลงเล่นหมดเลยใช่ไหมในลีกอ่ะก็อย่างที่บอกคือ เป็นตัวจริงแปดสำรองหนึ่งนะครับที่เหลือก็มีสลับลูคัส เบลาโดบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับก็อย่างที่บอกคือถึงเขาจะไม่ได้เป็นตัวจริงถาวรในเปเชนะเวลาเนี้ยแต่เขาก็ยังอยู่ในแผนการทำทีม นะครับซึ่ง เปเชก็ยังคงใช้เขาอยู่มันก็เลยไม่เหมือนนักเตะที่อยู่นอกแผนการทำทีมอย่างเงี้ยมันจะย้ายง่ายหน่อย นะครับ อ่ะถ้าเราดูจำนวนนัดเปเชเตะไปสิบหกนัดเนี่ยนูโน่เมนเดสลงเล่นไปเก้านัดตัวจริงแปดก็คือตัวจริงครึ่งหนึ่งนะครับอย่างที่บอกก็คือเป็นตัว rotation ที่ยังมีความสำคัญกับ squad หลัก นะครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ทำไมเขาถึงมีข่าวกับแมนยูนะครับ เพราะว่านูโน่เมนเดสเนี่ยเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือฤดูกาลหน้าหลังจบฤดูกาลหน้าเนี่ย เมนเดสจะสามารถย้ายฟรีได้ นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือค่าเหนื่อยของนูโน่เมนเดสเนี่ยถูกมาก นะครับถูกมาก ก็คือ ถ้าเราดู ตารางเนี้ยค่าเหนื่อยของนูโน่เมนเดสเนี่ย พอๆกับอาร์นาวเตนาสเลยนะครับเยอะกว่าอาร์นาวเตนาสเนี่ยซึ่งเป็นโกมือสามของเปเชเนี่ย แค่ สี่พัน กว่ายูโรเท่านั้นเองนะครับค่าเหนื่อยต่อปีนูโน่เมนเดสเนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นยูโรถือว่าถูกนะครับ แปลว่า นูโน่เมนเดสเนี่ยถ้าเปเชจะเก็บไว้เนี่ยก็ต้องต่อสัญญาเพราะมันจะหมดฤดูกาลหน้าใช่ไหมแล้วก็ขึ้นค่าเหนื่อยให้เขา นะครับหรือถ้าแมนยูจะเอามาเลยเนี่ยก็แปลว่าการเจรจาสัญญาของเมนเดสกับเปเชเนี่ย ไม่ลงตัว นะครับทำให้เขาอาจจะต้องขายมาแมนยู ซึ่ง แน่นอนครับการที่เมนเดสจะย้ายมาแมนยูเนี่ยค่าเหนื่อยก็ต้องได้เยอะขึ้นแล้วฝีเท้าระดับเขาเนี่ยเขาน่าจะต้องการหลัก เจ็ดแปดหมื่นถึงแสนอัพอยู่แล้วนะครับก็ต้องลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่าแต่ถ้าเรามองอีกแง่นึงเนี่ยนูโน่เมนเดสก็ยังเป็นกำลัง หลักของเปเชอยู่นะครับเขาอาจจะใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เป็นตัวที่ต่อรองสัญญามูลค่าสัญญามูลค่าค่าเหนื่อยกับเปเชก็ได้นะครับก็ต้องลองดูแต่ถามว่าด้วย ปัญหาของเมนเดสกับเปเชที่สัญญากำลังจะหมดจบฤดูกาลหน้าเนี่ยกับค่าเหนื่อยที่มันน้อยเนี่ยซึ่งแมนยูอาจจะสามารถให้ได้มากกว่าเนี่ยผมว่ามีความเป็นไปได้พอสมควรนะครับที่ แมนยูจะได้ตัวนูโน่เมนเดสนะครับไม่ตลาดนี้ก็ช่วง ซัมเมอร์นะครับไม่ตลาดนี้ก็ช่วงซัมเมอร์แต่ถามว่าถ้าแมนยูทุ่มมาตลาดนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเปเชเนี่ย ตอนนี้เขามีแบ็กซ้ายอยู่สามคนนะครับ มีลูคัสเบลาโดแบ็กซ้ายกับเซนเตอร์ชาวบราซิลเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายทั้งเซนเตอร์นะครับ รวมถึงลูก้าแอกนองเดสนะครับแบ็กซ้ายกับเซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งบาดเจ็บยาวไปนะครับ เอ ซี แอล ยาวไป ทำให้ ไม่ได้ติดทีมชาติไป ล่าสุดถูกไหมนะครับ แล้วก็ นูโน่เมนเดสนะครับซึ่งตอนนี้ลูก้าแอกนองเดสหายเจ็บกลับมาพอดีเท่ากับในทีมเนี่ยมันล้นแล้วนะครับแบ็กซ้าย ก็อาจจะทำให้เขาอาจจะต้องระบายนูโน่เมนเดสออกมานะครับนั่นก็คือโอกาสของแมนยูและบวกกับความสัมพันธ์กับรูเบนอโมริมพวกนี้มันทำให้เคสเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์การได้ตัวพอสมควรเลย นะครับ อ่ะเคสต่อมานะครับ แพทริกดอกูนะครับแบ็กดาวรุ่งจากเลเช่ในอิตาลี นะครับค่าตัวประเมินไม่ได้แพงมากนะครับประมาณสิบหกล้านปอนด์สิบหกล้านหรือสิบหกล้านยูโรไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้นะครับ แพทริกดอกูเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายนะครับผิวสีแบบนี้แต่ว่าเป็นนักเตะทีมชาติเดนมาร์กนะครับแต่ว่าเป็นลูกครึ่งไนจีเรียแล้วก็ ย้ายมาเลเช่ปีสองพันยี่สิบสองนะครับอยู่อะคาเดมี่แป๊บหนึ่งก็ขึ้นชุดใหญ่แล้ว นะครับ แต่ว่าแพทริกดอกูเนี่ย ต้องบอกว่าฤดูกาลที่ขึ้นมาชุดใหญ่นะครับเขาก็ยังไม่ได้เป็นตัวหลักของ ไม่ได้เป็นตัวสำคัญนะครับของเลเช่ขนาดนั้น นะครับไม่ได้เป็นตัวสำคัญของของ เลเช่ขนาด ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับ ลงเล่น สามสิบสอง นัดในเกาโชก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นตัวจริงเนี่ยแค่สิบเจ็ดนัดตัวสำรองอีกสิบห้านัด นะครับแล้วก็ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นหลักนะครับสไตล์ของดอกูเนี่ย เป็นประเภทไดนาโมนะครับ มี physical ที่ยอดเยี่ยมแข็งแกร่ง นะครับเป็นแบ็กเกมรุกเหมือนกันซึ่งก็เป็นดาวรุ่งที่หลายๆทีมในเกาโชเขาจับตามองกัน นะครับหลายๆทีมในเกาโชเขาจับจับตามองกันแต่ว่า ฤดูกาลนี้นะครับเขาโดนจับไปเล่นปีกขวาซะเยอะนะครับกลายมาเป็นปีกขวาเป็นหลักและฤดูกาลนี้ นะครับก็ ข้อดีคือถ้าแมนยูซื้อไปเนี่ยก็จะสามารถเล่นวิงแบ็กได้ทั้งฝั่งซ้ายทั้งฝั่งขวาเลย นะครับแต่ว่า ข้อเสียก็คือเขาก็ยังเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมากนะครับซึ่ง แมนยูเนี่ยซื้อนักเตะประเภทนี้ ในลีกอิตาลีมาสองคนแล้วก่อนหน้านี้ก็คือลาสมูทฮอยลุน นะครับซึ่งยังไม่ได้เป็นตัวหลักอตาลันตาเลยกับโจซัวเซิร์ซี่ซึ่งโอเคขึ้นมาเป็นตัวหลักโบโลญญาแต่ก็แค่ฤดูกาลเดียวนะครับยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมาก ดอกูก็เป็นสเปคเดียวกับเซิร์ซี่กับกับฮอยลุนนะครับถ้าเอามาแล้ว พัฒนาได้ทันทีพัฒนาการเร็วก็อาจจะเป็นกำลังหลักได้แต่ถ้าเอามาแล้ว จังหวะพัฒนาการเนี่ยมันไม่มันไม่ทันใช้กับแมนยูมันก็จะเป็นตัวที่ต้องรอต้องรอเวลานะครับเหมือนอามัดเดียโร่เงี้ยซื้อไปอย่างแพงนะครับ กว่าใช้การได้ต้องรออีกสี่ปีใช่ไหมถ้าซื้อดอกูไปแล้วพัฒนาการเขาไม่ก้าวกระโดดอาจจะต้องรออีกหลายปีกว่าจะใช้งานจริงได้ นะครับบวกกับสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นใจกับแมนยูไนเต็ด นะครับ ทีมที่มีโอกาสจะได้ดอกูสูงสุดเนี่ยตอนนี้คือนาโปลีนะครับซึ่งตกลงเงื่อนไขเบื้องต้นกับเลเช่ได้แล้ว นะครับ แล้วก็นาโปลีเนี่ยจะให้เลเช่เนี่ยใช้ดอกูไปจนจบฤดูกาลแล้วก็ย้ายมาปีหน้าซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะถูกใจเลเช่ นะครับเพราะว่าเขาก็ต้อง เขาก็ต้องการนักเตะที่ กำลังสำคัญไว้ดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับเพราะเลเช่ตอนนี้อยู่อันดับสิบแปดในเกาโช เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสเนี้ยผมว่าเปอร์เซ็นต์การได้ค่อนข้างต่ำนะครับอาจจะเสร็จนาโปลีดอกูนะครับก็เป็นแค่ข่าวนะฮะทำให้ แฟนแมนยูตื่นเต้นเล่นนะครับโยงกับนักเตะดาวรุ่งที่กำลังมีชื่อแค่นั้นเอง นะครับ เคสนี้ก็ดูแล้วโอกาสได้ยากนะครับสำหรับ แพทริกดอกูนะครับอ่ะเคสต่อมานะครับ แลนดอลโคโลมัวนี่ นะครับ แลนดอลโคโลมัวนี่เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเป็นศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ แต่เขาไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของ ของ หลุยส์เอริเก้แล้วนะครับ ต้นฤดูกาลเนี่ย ต้นฤดูกาลเนี่ยกอนซาโล รอมาสเนี่ยกองหน้าตัวหลักของเปเช่เนี่ยเจ็บยาวนะครับ เจ็บยาวหลุยส์เอริเก้เนี่ยยังไม่ใช้รันดอลโคโลมัวนี่เลยนะครับ เออ ไม่ได้มีข่าวว่าทะเลาะกันหรืออะไรด้วยนะเขายังใช้มาโคอาเซนซิโอเล่น false nine เขายังใช้ลีคังอินเล่น false nine เลยนะครับแล้วโคโลโมนี่ฤดูกาลนี้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกให้เปเช่เพียงแค่สองนัดเท่านั้นสำรองแปดนะครับยิงไปสองประตูในลีก แต่กับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเดชองชอบใช้เขาเป็นตัวจริงนะครับใช้เขาเป็นตัวหลัก เออ ก็ถือว่าสำหรับผมเนี่ยโคโลโมนี่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการย้ายมาแมนยูเนี่ยค่อนข้างจะง่ายสุดแล้วนะในบรรดารายชื่อทั้งหมดเนี่ยเพราะมันเป็นนักเตะที่อยู่นอกแผนการทำทีมของเปเช่อยู่แล้วเขาอยากปล่อยอยู่แล้วนะมันคล้ายๆเคสอูกาเต้เขาอยากปล่อยอยู่แล้วนะครับราคามาก็พร้อมปล่อยเลยนะแค่เปเช่เรียกราคามาแมนยูจ่ายก็ปล่อยนะครับแต่ว่าแมนยูคงอยากจะยืมก่อนนะครับซึ่งผมก็ว่าเปเช่น่าจะพร้อมปล่อยยืมแต่จะเป็นปล่อยยืมพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับก็ต้องดูว่ามันเป็นออปชั่นให้เลือกจะใช้ซื้อขาดได้หรือว่าเป็นบังคับซื้อนะครับเพราะว่าเปเช่ก็ซื้อโคโลโมนี่มาค่อนข้างจะแพงนะครับซื้อมาแปดสิบล้านยูโรนะครับบวกโบนัสอีกห้าล้านยูโรก็แปดสิบห้าล้านยูโรค่อนข้างแพงใช่ไหมแต่สำหรับผมอ่ะคนอาจจะยี้กันมากนะโคโลโมนี่อ่ะสำหรับผมผมมองว่าโคโลโมนี่มันคือนักเตะที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะสมัยอยู่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยลงเล่นรวมทุกถ้วยฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยสี่สิบหกนัดยิงไปยี่สิบสามประตูนะครับลงเล่นในลีกสามสิบสองนัดยิงไปสิบห้าประตูในบุนเดสลีกาเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็พอมาเปเชฤดูกาลแรกใช่ไหมก็ลงเล่นไปยี่สิบหกนัดในลีกยิงหกประตูนะครับฤดูกาลนี้ก็หลุยส์เอริเก้ไม่ใช้สำหรับผมเป็นตัวที่รู้สึกว่ายังไม่หมดสภาพแค่ฟอร์มตกน่าเอามาชุบชีวิตเหมือนกันแล้วเปอร์เซ็นต์ในการได้อะสูงนะครับถ้าแมนยูจะเอาจริงๆแต่ว่าก็ต้องแข่งกับหลายทีมนะเพราะเนื้อหอมพอสมควรเพราะเขาตอนนี้ถือว่าเป็นกองหน้าตัวจริงทีมชาติฝรั่งเศสแล้วนะเบียดแย่งตำแหน่งจากมาคุสตูรามได้แล้วนะครับในทีมชาติฝรั่งเศสเพราะตูรามมันไม่ใช่หน้าเป้าสไตล์เดชองใช้อะเป็นสไตล์หน้าเป้ากึ่งปีกมากกว่านะครับเพราะเขาเล่นปีกมาก่อนเล่นบอลกับเท้าได้ดีแต่โคโลโมนี่ยืนหน้าเป้าได้จุดเด่นโมนี่ก็คือเป็นนักเตะเคลื่อนที่ดีนะครับแต่จบสกอร์จะไม่ได้คมมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเคลื่อนที่ดีนะครับแล้วก็ครองบอลดีเชื่อมบอลดีคล้ายๆนิโคลัสแจ็คสันเลยนะครับก็ ต้องไปบิดแย่งกับคนอื่นนะเพราะว่ามี ยูเวนตุสมีสเปอร์เนี่ยอยากได้อยู่นะครับโคโลโมนี่ก็ต้องลองดูนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าแมนยูจะเอาจริงๆอ่ะในบรรดา list ทั้งหมดเนี่ยโคโลโมนี่ มีเปอร์เซ็นต์ในการย้ายมาแมนยูมากที่สุดนะครับ อ่ะ เคสต่อมานะครับเคสต่อมา ดูซานวลาโฮวิชนะครับ ดูซานวลาโฮวิชมาไงเพราะว่ามันมีข่าวนะครับว่ายูเวนตุสเนี่ย จะเอาดูซานวลาโฮวิชไปแลกกับโจซัวเซิร์กซี นะครับ ซึ่ง ดูซานวลาโฮวิชเนี่ย ปัญหาของเขากับยูเวนตุสก็คือ ดูซานวลาโฮวิชตอนนี้เป็นนักเตะที่ ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในยูเวนตุสนะครับ แล้วก็ สัญญาของเขาเนี่ย กำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลหน้า ซึ่งยูเวนตุสเนี่ยต้องการจะต่อสัญญาโดยการลดค่าเหนื่อยของเขาลงมาแล้วตอนนี้มันก็ยังไม่ลงตัว นะครับมันก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ ยังต้องเลื่อนการเจรจาไปเรื่อยๆเอเย่นกับกับ สโมสรเนี่ยยังคุยกันไม่ลงตัว นะครับมันก็เลยทำให้มีข่าวว่ายูเวนตุสอาจจะขายวลาโฮวิช นะครับแล้วก็เลยมีข่าวว่าอยาก ซึ่งยูเวนตุสก็มีข่าวว่าเซิร์กซีมาตลอดนะเพราะว่าเตียโก้มาต้าเนี่ยเป็นกุนซือคนเก่าของเซิร์กซีใช่ไหมครับที่ปั้นเขาโด่งดังกับโบโลญญา มันก็เลยมีข่าวเชื่อมโยงกันถามว่ายูเวนตุสอยากได้เซิร์กซีจริงไหมจริงนะครับแต่เหตุผลที่อยากได้เซิร์กซีเนี่ยเพราะตอนนี้ทั้งทีมยูเวนตุสเนี่ยมันมีกองหน้าให้ใช้คนเดียวก็คือดูซานวลาโฮวิชนะครับอาคาดิอุสมิลิกเนี่ยมันเจ็บตั้งแต่ก่อนยูโรอีกนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้เลยไม่ได้เล่นยูโรเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันไม่ยังไม่หายเจ็บเลย ตอนวลาโฮวิชเจ็บอะจากทีมชาติยังต้องเอาคุปไมเนอร์เล่นกองหน้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ที่มอตต้าอยากได้เซิร์กซีเนี่ย คืออยากได้มาเป็นตัวสำรองวลาโฮวิช นะครับไอ้ข่าวการแลกตัวกันเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยนะครับเป็นไปแทบจะเป็นไปไม่ได้ ถ้ายูเวนตุสจะขายวลาโฮวิชในในกรณีที่คุยสัญญาไม่ลงตัวเนี่ยก็คือหลังจบฤดูกาล นะเพราะตอนนี้ไม่มีกองหน้าจะใช้แล้วถ้าจะยืมเซิร์กซีก็คือยืมยืมมาเป็นสำรองวลาโฮวิชนะเพราะฉะนั้น ปิดประตูได้เลยนะครับเคสนี้สำหรับแมนยูนะถ้าจะได้ก็อาจจะต้อง ไปลุ้นเอา ฤดูกาลหน้า นะครับช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ยมีลุ้นนะครับถ้าวลาโฮวิชกับยูเวนตุส ต่อสัญญาไม่ได้ นะครับ คนต่อมานะครับคนต่อมา มีลอสเคอร์เคสใช่ไหม มีลอสเคอร์เคสเนี่ย แมนยูเนี่ยมีข่าวเพราะว่าแมนยูอยากได้แบ็กซ้ายอยู่แล้ววิงแบ็กซ้ายแมนยูมีปัญหานะครับแล้วผมว่าคุณสมบัติเคอร์เคสก็เหมาะสมกับแมนยูด้วยนะครับ บวกกับ ฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยทวิตเรื่องเคอร์เคสที่ไรอ่ะมักจะเชื่อมโยงกับแมนยูเสมอนะครับ ไม่มีเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อยทำให้ หลายๆสื่อเขาก็คาดการณ์ว่าแมนยูเนี่ยเป็นตัวเต็งจะคว้าเคอร์เคส ใช่ไหมบวกกับที่บ้านเขาอ่ะ ครอบครัวเนี่ยเชียร์แมนยูหมดเลยถ้าใครไปดู ไอ จี พ่อเขาเนี่ย ยังขึ้นรูปโปรไฟล์เป็นเนมันยาวีดิตเลยนะครับแล้วเจ้าตัวก็น่าจะเป็นแฟนแมนยูด้วย แต่ปัญหาคือไอ้พวกทีมในอังกฤษเนี่ย มันซื้อขายกันยากนะครับเพราะมันรวยกันหมดมีตังกันหมดนะครับโดยเฉพาะกลางฤดูกาลและบอร์นมัธก็กำลังทำผลงานได้ดีลุ้นพื้นที่ยุโรปด้วยนะครับตามหลังพื้นที่แชมเปี้ยนลีกสามคะแนนนะบอร์นมัธนะเอาดิ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ปล่อยมาให้กลางฤดูกาลอยู่แล้วถ้าเขาจะปล่อยเคอร์เคสเนี่ยก็ต้องเป็นจบฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นเคสเนี้ย ก็มองว่ายากอยู่นะครับก็มองว่ายากอยู่สำหรับผมนะ สรุปนะครับเคสที่มีลุ้นเนี่ยก็คือสองนักเตะเปเช ก็คือ นูโน่เมนเดสนะครับเพราะว่าเปเชเหตุผลเพราะอะไรเปเชเนี่ยแบ็กซ้ายล้นแล้วมีสามตัวเมนเดสเหลือสัญญาปีสุดท้ายนะครับก็คือฤดูกาลหน้า จะหลังจบฤดูกาลหน้าย้ายฟรีนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยเมนเดสเนี่ยเขาต้องการหลักๆคือค่าเหนื่อยถ้าเปเชไม่ได้ให้ตามเขาต้องการเนี่ยเขาพร้อมย้ายทันทีนะเปเชเขาพร้อมปล่อยเพราะว่าแบ็กน่าจะครบน่าจะเกินนะครับแต่ถ้าเขาเจรจาค่าเหนื่อยเปเชลงตัวเขาก็อยู่ต่อเพราะว่าไอ้ลูก้ากับไอ้ ลูคัสเวลาโดมันเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยเขาก็เอาสล็อตไอ้สองคนนี้ไปไปลงเซนเตอร์แล้วเขาก็ปล่อยมิลานสกินเนียออกมาเพราะอยู่นอกแผนการทำทีม แจกตัวหนึ่งคือแลนดอนโคโลมัวนี่เนี่ยผมมั่นใจเลยโคโลมัวนี่ย้ายแน่นะครับ มกราเนี้ยอยู่ที่ว่าจะไปทีมไหนเท่านั้นเพราะหลุยส์เอริเก้ไม่ใช้แล้ว นะครับแล้วก็ด้วยดีกรีนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับบวกกับนักเตะมันยังมีของอยู่อ่ะ แล้วไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมมีทีมแย่งกันซื้ออยู่แล้วนะครับแย่งกันดึงยืมตัวซื้อแล้วแต่สเปอร์ก็อยากได้อย่างที่บอกนะครับ ยูเวนตุสก็อยากได้มีอาร์เซนอลแหลมๆมาด้วยใช่ไหมอาร์เซนอลก็มีปัญหากองหน้านะครับยูเวนตุสก็เชื่อมโยงกับเคสลาโฮวิชอย่างที่บอกก็คือ กองหน้าทั้งทีมเหลือตัวเดียวนะครับเขาก็ กวานไปเรื่อยถ้าได้เซิร์กซีก็โอเคถ้าไม่ได้ก็ไปมัวนี่อะไรเงี้ย นะครับสองเคสเนี้ยเป็นไปได้เยอะสุดนะครับดอกูเนี่ยโอกาสเป็นนาโปลีหลังจบฤดูกาลสูงนะเพราะเขาสโมสรเขาคุยกันเองเนี่ยดำเนินการไปไกลแล้วใช่ไหมแมนยูยังไม่เริ่มเลย นะครับ แล้วก็ เคอร์เคสก็อย่างที่บอกนะพอเขาลุ้นพื้นที่ แชมเปี้ยนส์ลีกพื้นที่บอลยุโรปอยู่เขาไม่ปล่อยให้กลางฤดูกาลยกเว้นแมนยูจะทุ่มเงินหนักใช่ไหมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับการบริหารยุคนี้นะครับ วลาโฮวิชก็บอกแล้วทั้งทีมเหลือกองหน้าคนเดียวยูเวนตุสไม่ปล่อยอยู่แล้วนะครับก็นั่นแหละนะครับมัดรวมให้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง isoon ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ